เป็นกำลังใจให้ Easy Boy เพียงแค่กดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์และกด Subscribe เอาให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลย และคลิปนี้ผมขอ สองพัน ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
เมียวเมียว เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Easy Boy และอยู่กับหนูดี วู้ ดูดีลูกดูดีลูก ดูดีฮัลโหล
เฮ้ยเกาหัวนี่ไม่ใช่เกาคางเอ้ยเกาคางก็ฟินเหมือนกันเฮ้ยเกาอะไรมนุษย์เฮ้ยสุดยอดเลยเอาฟินเอาฟินเอาฟิน
ซึ่งวันนี้นะครับผมหนูดีแบบมาผิดปกตินะครับผมซึ่งปกติแล้วหนูดีจะไม่เข้ามาในห้องคอมนะฮะแต่ว่าวันนี้หนูดีเดินเข้ามาแบบดื้อๆแล้วก็มานอนปุ๊บอยู่ใต้โต๊ะคอมตรงนู้นนะครับเพราะว่ามีพรมแมวอยู่นะครับซึ่งห้องของผมก็นี่นะฮะก็สภาพประมาณนี้นะครับผมวันนี้หนูดีเข้ามาในห้องใหม่ของพ่อพ่อก็ต้องทำการรีวิวห้องใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันสิ
พี่ครับพี่ครับขี้เกียจทำคลิปใช่ไหมครับเลยทำคลิปแบบนี้ออกมาใช่ไหมครับตัดง่ายดีใช่ไหมครับพี่ใช่ฟ้ามันขี้เกียจมากๆเลยมันก็เลยถ่ายคลิปนี้
ใช่โอเค สวัสดีครับผมจะมารีวิวห้อง cast เกมของผมนั่นเองนะครับผมนี่ห้อง cast เกมของผมเป็นไงล่ะสวยไหมล่ะทุกคนและหนูดี หนูดี เอาไงเอาไงแมวชั่ว บีบ บีบดูดีอ้วนยังไงลูกดูดี ดูดีมีแต่คนคิดถึงอะดูดีดูดีลูกโอเคครับเรามาเริ่มรีวิวห้อง cast เกมอันใหม่ของเรากันเลยนะครับผมผมได้จัดห้องใหม่นะครับเพราะว่าโฟมอันเก่าที่ผมเคยใช้นะครับมันมีแต่ฝุ่นนะผมก็เลยเอาอันเก่าไปเก็บไว้นะครับผมเผื่อได้ใช้ในห้องถัดไปนะครับผมแล้วก็เอาอันใหม่มาติดนะครับผมนี่เป็นไงสวยสดงดงามนะครับผมลายเอ่อมันเรียกว่าลายอะไรนะลายสี่เหลี่ยมนะทุกคนนี่ไงโอ้ดูคนข้างนอกนะสิเขากำลังกินน้ำอยู่นะ อืมแซ่บจังเลยนะน้ำเย็นๆเนี่ย อืมยอด Nope. <laughs> Very good และนี่ก็คือโซนโต๊ะคอมของผมมันเองนะครับผมซึ่งเป็นโต๊ะคอมที่จัดใหม่นะครับผมเปลี่ยนโต๊ะให้กลายเป็นรูปแบบแบบนี้หมดเลยนะครับผมนี่ไงสวยงามนะครับคอมก็เอามาไว้ข้างล่างนะครับผมเพื่อแบบว่าจะได้แบบว่าเอ่อขี้เกียจตั้งข้างบนนะครับเพราะว่าโต๊ะมันแบบว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่มันรับได้แค่จอสองจอและนี่นะครับคือโมเดลของผมมันเองนะครับผมนี่ไงโมเดลเล่มแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้อีกสองตัวนะครับซึ่งมันน่ารักดีครับผมซื้อมาไว้นะครับตอนช่วงวันเกิดนะแล้วข้างบนนะครับเป็นโซนหูฟังนะครับหูฟังแมวสีชมพูอือหือน่ารักสุดยอดไปเลยมีรีโมทแอร์นะครับเปิดแอร์สักหน่อยนี่ไงยี่สิบห้าองศาปกติแล้วพี่เปิดเอ่อสององศาน้องๆก็แบบว่าอืมก็คงร้อนน่ะและนี่นะครับก็คือส่วนของโต๊ะคอมของผมนะฮะมีคีย์บอร์ดนะครับผม Razer นะครับเมาส์ Razer ไมค์ Blue Yeti นะครับผมซึ่งเป็นไมค์ที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเป็นไมค์ที่ใช้ในการพากย์แล้วมันโอเคแล้วนะครับผมซึ่ง มันก็โอเคนะฮะ อันนี้ก็คือหน้าจอ สอง หน้าจอนะครับ อันนี้เอาไว้ดู Discord กับโปรแกรมอัดวิดีโอ แล้วก็ทางนี้เอาไว้ทำงานพากย์เสียงนะครับผม มีลำโพง สอง ตัวเหมือนเดิมที่ใช้มาตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วนะครับ ทางนี้ก็เป็นปลั๊กไฟนะครับ อย่ามาดูข้างหลังนะฮะรกชิบกายเลย <laughs> บอกเลยนะครับผม แล้วข้างล่างก็มีพรมแมวนุ่มนิ่มนะครับผมเอาไว้เหยียบนั่นเองนะฮะ แล้วนี่ก็คือเอ่อสภาพของเบาะที่โดนสงครามมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หนูดีนั่นแหละฮะเข้ามานี่ก็โต๊ะเก้าอี้ gaming เหมือนเดิมนะครับ และเพิ่มเติมก็คือเครื่องสำรองไฟนะทุกคนช่วงนี้บ้านผมนั้นเอ่อเวลาฝนตกใหญ่ๆนะ มันจะดับไปเลยหรือว่าอยู่ดีๆก็ดับดื้อๆไปเลยนะครับผมอาจจะแบบเอ่อนกไปจิกสายไฟอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบทำให้ไฟมันดับนะครับ ก็เลยต้องซื้อเครื่องสำรองไฟมานะครับผมก็สเปคก็จะประมาณนี้นะครับผมข้างบนก็มีลูกอมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมมีต้นไม้เอ่อปลอมด้วยตรงนู้นนะครับทุกคนก็เซตก็จะประมาณนี้นะครับส่วนทางเซตคอม stream นะครับซึ่งเอ่อโอ้พอกินข้าวไปเนี่ยโอ้สุดยอดไปเลยนะกินข้าวก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ายังเหลือจออีกจอหนึ่งนะครับเอาไว้อ่านแชทน้องๆเนาะแล้วก็เล่นเกมด้วย ส่วนกล้องนะครับผมก็เป็นกล้องตรงนี้ เร็วส่วนกล้องตรงนี้นะครับก็เป็นกล้องเวคแคมเอ่อ โฟร์ เค นะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปติดตรงนี้กันนะครับผมถ้ามันเสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะมีเอ่อกระเป๋าตังค์จนจังวะ <laughs> กระเป๋าตังค์นะครับแล้วก็มีอาหารที่เพิ่งกินเสร็จไปเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็มีพัดลมเล็กแง่มีเครื่องถ่ายเอกสารนู่นนั่นนี่แล้วก็มีคอมอีกเครื่องนึงซึ่งสเปคแรงกว่าเครื่องนี้ซะอีกนะครับผมแล้วก็ลงมาข้างล่างก็เป็นตารางงาน <laughs> มีใครเอาตารางงานไว้แบบนี้ไหมทุกคนผมว่าน่าจะเป็นผมคนเดียวหรอมั้งใช่ไหมตารางงานก็คือการวางแผนคลิปต่อไปว่าเออเราจะลงคลิปอะไรนะครับผมลงคลิปอะไรต่อไปแล้วทำให้คนดูไม่เบื่อนะครับแล้วทางนั้นนะครับก็เป็นเอ่อที่สำรองไฟอีกเช่นเคยนะครับผมเหมือนกับตัวนั้นเลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแนว gaming นะครับรับไฟได้เยอะกว่านะเพราะว่าอันนี้มันมีการ์ดจอนะครับซึ่งการ์ดจอราคาแพงเบลอๆมากๆเลยนะครับผม มันแพง มันแพงก็ต้องดูแลรักษาดีๆหน่อยนะอันนี้ก็เป็นเครื่องปริ้นนะครับผมที่ใช้มานานมากกว่าหนึ่งปีนะครับเลื่อนออกมาก็มีฝุ่นแหละเห็นไหม <laughs> แล้วก็ใส่หมึกได้นะครับผมแล้วก็มีสเปรย์ดับกลิ่นนะครับโอ้ยเขย่าเขย่าครับแล้วก็ฉีดนี่ไงฉีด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 นะก็จะทำให้ห้องหอมขึ้นนะครับทางนี้ก็จะเป็นตารางงานแล้วก็เก็บทรัพย์สินอะไรมากมายนะครับผมอย่างเช่นไมค์ราคาแพง sound card ราคาแพงกล่อง iPhone iPad แล้วก็รูปต่างๆที่ผมเคยได้ถ่ายกับพี่สาวแล้วก็แม่นะครับผมแล้วก็มีกล่องกล้องโอ้โหเยอะมากตู้นี้เยอะมากแล้วก็ไมค์เก่าผมนะครับแซมสันนะครับผม แล้วก็มีอะไรนี่แอร์เฮ้ยอะไรนี่เฮ้ยแล้วก็มีกล่องโล่ปลอมนะครับผมซึ่งเอาไปห้อยในนี้ไม่ได้นะเพราะว่าแผ่นซับเสียงมันหนาเกินไปนะครับก็เอามาใส่ในนี้นะครับผมส่วนลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นพวกสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มีมีใครพกค้อนในห้องไหม ผมคนหนึ่งนะเขาพกค้อนในห้องนะครับก็มีสายแปลงจากอันนี้นะครับผมซื้อมาให้แฟนนะครับเพราะมันใช้ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมไปซื้อการ์ดจอแรงๆเอานะครับผมแล้วก็เล่นใน BlueStacks เอาก็ได้นะครับมีปลั๊กฟงปลั๊กไฟเพียบนะครับก็ปิดไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตารางงานต่างๆนะครับผมอันนี้ผมขอเสริมหน่อยนี่ฮะภาพนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับผมใครอยากได้อะไรใครมีความฝันอะไรนะครับเอาภาพมาติดไว้แล้วก็เราตื่นขึ้นมาทุกๆเช้าเราจะได้มองเห็นมาทุกๆเช้าเราจะได้มีแรงบันดาลใจที่จะทำในสิ่งต่างๆต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนั้นเป็นภาพความฝันตัวเองให้เห็นภาพในทุกๆวันเพื่อให้มีกำลังใจทำงานต่อไปนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมส่วนเราตรงเราเตอร์เน็ตก็เหมือนเดิมอ่ะผมขอบ่นเรื่องเน็ตหน่อย เรื่องเน็ตหายไปสองวันครับแล้วกลับมาวันที่สามแล้วมันก็หายไปอีกสองวันคือผมไม่บอกนะว่าผมใช้เน็ตอะไรนะครับผมเป็นเลขสามอะเลขสามนะครับผมก็มันมันหายไปแล้วกว่าจะกลับมาผมไม่ได้ทำงานเลยนะครับผมผมต้องทำงานออฟไลน์อะลองคิดดูนะครับก็บ้านผมก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมแล้วก็มีวาง plan ที่จะทำบ้านใหม่หรือว่าสร้างบ้านใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวรอทำสตูดิโอแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างให้มันเข้าที่นะครับผมแล้วก็สเกลงานเราจะใหญ่ขึ้นทุกคนจะเห็นผมไปโผล่ในอีกหลายช่องอีกหลายคอนเทนต์เยอะมากขึ้นนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมด้วยการกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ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 